สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ฟิสิกส์เรื่องเสียงนะคะ โจทย์ของเรามีอยู่ว่าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ห่างจากกำแพง หนึ่งจุดห้า เมตร ผู้สังเกตยืนห่างจากกำแพงออกไป ห้า เมตร ในแนวเดียวกับแหล่งกำเนิดสามารถรับเสียงได้ทั้งที่ออกจากแหล่งกำเนิดโดยตรง และการสะท้อนที่กำแพงแล้วสะท้อนไปหาคนฟัง ถ้าขณะนั้นความเร็วเสียงในอากาศมีค่า สามร้อยสี่สิบแปด เมตรต่อวินาที ความถี่ต่ำสุดของแหล่งกำเนิดที่ทำให้ผู้สังเกตได้ยินเสียงค่อยที่สุดมีค่าเท่าใดคะ จากโจทย์เป็นการแทรกสอดนะคะ เราจะใช้สูตร เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสองแลมดาค่ะ จะได้ สามจุดห้า ลบ หกจุดห้า เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองแลมดา ลบกันจะได้ สาม เท่ากับ หนึ่งส่วนสองแลมดา แลมดาก็จะเท่ากับ สาม เศษหนึ่งส่วนสองแลมดาคูณกันจะได้เท่ากับ หก ค่ะ จากนั้นเราจะมาหา F โดยใช้สูตร V เท่ากับ F แลมดา V ของเราคือ สามร้อยสี่สิบแปด เท่ากับ F แลมดาที่หามาเมื่อกี้คือ หก ค่ะ จะได้ สามร้อยหกหารสามร้อยสี่สิบแปด ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบแปด เฮิรตซ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ